อ่ะ มา โอเค สัปดาห์นี้งานยุ่งนิดนึงนะครับเอ่อ จริงๆเรื่องที่จะมาเล่าครั้งนี้ผมผมทำงานในเกี่ยวกับสายของการเติมเงินเนาะจ่ายเงินทางเว็บไซต์อะไรพวกนี้ ก็ ไปแบบเร็วๆเลยครับ <coughs> คือเมื่อประมาณ หลายๆปีก่อนผมจำตัวเลขที่แน่นอนไม่ได้แต่ว่าประมาณสักสาม สามปีประมาณนี้ สามสี่ ปี คือมันมีประเด็นเรื่องของ Epic กับ เอ่อ Apple ใช่ไหม จริงๆก็ Google ด้วยนะครับแต่ว่า Google ข่าวมันค่อนข้างเงียบๆเพราะเขาไม่ได้แบบ เอ่อ รบราฆ่าฟันกันมากเพราะว่าจะพูดว่าไงต่อให้ Google ถอดจาก Store Epic ก็ไม่ได้ไม่ได้เดือดร้อนอะไรมากเพราะว่า เอ่อเรายังสามารถลงแบบ เอ พี เค ได้อยู่ใช่ไหมก็คือ คือมันก็มีประเด็นแต่ว่าประเด็นค่อนข้างเงียบนะครับมันจะคนละเรื่องกับของ ตัว Apple เลยที่ เอ่อ Apple เนี่ยถอด ถอดออกจาก Store แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นของมันก็คือ ลูกค้าที่ใช้ตัว iOS เนี่ยนะครับไม่สามารถ โหลดเกมของ Epic ได้นั่นก็คือ Fortnite ถามว่าสาเหตุคือทำไมเพราะว่าเขา มีเว็บไซต์ในการเติมเงินข้างนอกนะครับหมายถึงว่าผมคิดว่าเวลาที่เราเล่นเกมมือถือกันแล้วเรากดเติมเงินเราน่าจะเคยเห็นแล้วแหละว่าอ๋อสุดท้ายอ่ะถ้าเกิดเรากดเติมถ้าเราเล่นผ่านตัวมือถือ Android อ่ะมันก็จะมี เอ่อเป็น Google Google ของหน้าจอจ่ายเงินของ Google ใช่ไหมครับ เอ่อ Google Pay Google Pay Built-in Android App เดี๋ยวผมหารูปให้ดูเป็นตัวอย่างแต่จริงๆคิดว่าเชื่อว่าหลายๆคนน่าจะ คุ้นชินตากันอยู่แล้วนะครับก็มันจะเป็นประมาณนี้ นี่ เป็นเป็นเหมือนรูปนี้นะครับก็คือเวลาที่เรากดอ่ะ คือมันจะไม่ใช่ <coughs> มันจะไม่ใช่แบบนี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรอกผมขอโทษแล้วกันที่ผมหา ตัวอย่างแบบถูกต้องให้ดูไม่ได้นะครับแต่ว่า มันจะเป็นประมาณนี้แหละก็คือเวลาที่เรากดจ่ายเงินอ่ะมันก็จะมีเหมือน pop-up ของ ของตัว service นั้นๆขึ้นมานะครับไม่ว่าจะเป็น Google หรือว่า Apple ก็ตาม ก็คือมันจะมี ช่องทางจ่ายเงินขึ้นมาให้ อืมทีนี้เนี่ย <coughs> เราก็เลือกใช่ไหม ก็ดูเหมือนจะง่ายแต่ว่าปัญหาก็คือ service พวกนั้นเนี่ยเขาชาร์จแพงมากนะครับชาร์จแบบโคตรแพง Google Pay Surcharge อ่ะ ของ Google Pay เนี่ยเขาคิด สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ก็คือ ถามว่าแพงไหมแพงนะครับ ของ iPhone ก็ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะโอเค ก็คือเขาคิด surcharge เนี่ยเขาคิดค่าธรรมเนียมเนี่ย สามสิบเปอร์เซ็นต์ หมายความว่าอะไรหมายความว่าเวลาที่คุณจะเติมเงิน ถ้าผู้พัฒนาเขาอยากได้ตังค์ร้อยหนึ่งอ่ะเขาไม่สามารถวางขายสินค้าราคาหนึ่งร้อยบาทได้ใช่ไหมครับเขาก็ต้องวางขายเอ่อ สามสิบบาทเอ้ยวางขายหนึ่งร้อยสามสิบบาทซึ่ง ในความเป็นจริงแล้วอ่ะถ้านักพัฒนาเขาจะเอาทุกเม็ดอ่ะมันก็จะไม่ได้คิดเลขง่ายๆอย่างนี้ว่า เออถ้าฉันอยากได้ร้อยหนึ่งฉันตั้งขายหนึ่งร้อยสามสิบเพราะว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของของหนึ่งร้อยสามสิบบาทอ่ะ มันก็ไม่ใช่ไม่ใช่ร้อยหนึ่งมันคือสามสิบเก้าบาทอ่ะ ก็คือไอ้ที่บวกไป อ่าสามสิบบาทเป็นหนึ่งร้อยสามสิบเนี่ยไม่ถูกละเขาก็ต้องมานั่งบวกเพิ่มขึ้นเป็นหนึ่งร้อยสี่สิบ หนึ่งร้อยห้าสิบเราก็เลยจะเห็นตัวเลขหนึ่งร้อยสี่สิบเก้านะครับ ถ้าสมมติผมเอาหนึ่งร้อยสี่สิบเก้า เป็น อ่ะ ก็อ่ะผมผมเอาหนึ่งร้อยสี่สิบเก้านะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าเท่ากับสี่สิบสี่บาทสี่สิบห้าบาทแล้วกันก็เนี่ยครับไพ่ราคามันอยู่ประมาณนี้ก็คือเขาจะต้องขึ้นมานิดนึงไม่นิดแต่ก็เกือบครึ่งนึงแล้วเห็นปะจากสินค้าที่ เราควรจะได้ซื้อในราคาหนึ่งร้อยบาทอะเราต้องจ่ายตั้งเกือบหนึ่งร้อยห้าสิบบาทจริงๆคือแม่งคือหนึ่งร้อยห้าสิบบาทละเพื่อที่แค่จะซื้อถามว่ามันเกิดอะไรขึ้น ก็คือคนพวก Google Play App Store อะไรพวกนี้ครับที่เขามาคอยกินส่วนแบ่งตรงนี้อ่ะอีทีนี้ Epic เขาก็เลย แบบ เฮ้ย ก็ไม่เป็นไรนี่เราไม่จำเป็นต้องเติมข้างในก็ได้เพราะว่า โอเคเติมเติมข้างในเนี่ยมันอาจจะสะดวก เนาะแบบ คือ user จ่ายตังก็ง่ายดี user กดเติมคุณอยากเติมคุณเติมไปแต่เรามีทางเลือกก็คือ Epic เขาก็ไปใส่ลิงก์นะครับลิงก์ ลิงก์เติมเงิน ก็จะเป็นแนวเดียวกับเอ่อ เว็บไซต์ที่ของผมทำงานอยู่นะจริงๆก็ไม่อยากจะไอ้นี่เยอะแต่ว่าอ่ะ ก็อนุมานไปว่าสมมติสมมติเขาเขา launch เขา redirect มาที่ เอ่อ เอาเป็นเกมอะไรดีที่เห็นภาพกันง่ายๆเอาเป็นอ่ะสมมติ Genshin แล้วกันเนาะ Genshin Genshin เนี่ยเขาใส่ลิงก์เข้าไปแล้วพอลูกค้ากดเติมเงินก็ขึ้นลิงก์ตรงนั้นให้แล้วลูกค้าก็รู้สึกว่าเขาอาจจะเขียนว่าเฮ้ยคุณไม่ต้องไปเติมในแอปนะคุณเติมข้างนอกถูกกว่านะ อ่ะลูกค้าก็กดโอเคครับมันไม่ได้เติมที่แอปโดยตรงมันก็ลำบากกว่าหน่อยก็คือ อันนี้เนี่ยอาจจะเป็นแบบ auto ให้นะครับใส่ auto ไอ ดี ให้อะไรก็ว่าไปแล้วแต่อันนี้แล้วแต่การ co การคุยเนาะ เออลูกค้าก็สามารถมากดเลือกเติมเงินตรงนี้ได้ในราคาที่ไม่ต้องผ่านค่า ชาร์จจากตัวของทางผู้ให้บริการนะครับก็คือ Google กับ Apple พอมันไม่ต้องเสียอย่างเงี้ยมันก็ถูกใช่ไหมลูกค้าจ่ายถูกนักพัฒนาได้ แล้วก็ไม่ต้องมานั่งเสียค่า ชาร์จอะไรพวกนี้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วย อันนี้คือผมพูดกรณีที่ ผู้พัฒนาเขาชาร์จเพิ่มนะครับ แต่ว่ามันจะมีบางกรณีที่ผู้พัฒนาก็ไม่อยากชาร์จเพิ่ม เพราะว่าคนเติมจะรู้สึกว่ามันแพงเกินไป แล้วเขาก็จะไม่อยากจะเติม เขาก็เลยต้องบางทีเขาอาจจะต้องควักเนื้อ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้จ่าย ซึ่งมันก็ anyway อ่ะ คือจะทางไหนก็ตามมันคือผู้พัฒนารายได้ลดลงกับผู้ คนพวกเราอ่ะเสียประโยชน์ใช่ไหมคนซื้อ ก็ เขาก็ทำทางนี้ออกมา แล้วก็ เอ่อ เมื่อ Apple เห็นนะครับ ก็แน่นอนว่ามันก็ผิดกฎ เขาก็เลย แบนแบบแบนจริงจังเลยนะครับ ก็คือเอาออกจาก store ของ Apple ไปเลย ทีนี้ พอเขาออกปัญหาก็เกิด ช่วงนั้นนี่ผมจำได้ว่าเป็นประเด็นมากเลย ไอ้ iPad ที่แม่งลง Fortnite ทิ้งไว้นี่ ราคาดีดนะครับ <laughs> เออ คนแม่งเอาออกมาขาย เพราะว่าแม่งจะไม่มีให้ลงอีกละ ก็ฟ้องร้องกันไปนะครับว่า เออ เขา เขาก็ Epic เขาก็ฟ้องร้องในมุมของเขาว่า มัน มัน มันแพงไป มันอะไรไปนะครับ ส่วนทาง Apple ก็ ก็บอกว่าก็คุณละเมิดกฎ คุณผิดกฎ ที่คุณมาแบบแปะลิงก์อะไรพวกนี้ แต่ว่า อ่ะ นั่นเป็นเรื่องของทาง เอ่อ อเมริกาที่เขาฟ้องกันนะครับ แต่ว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ย ก็สู้กันมานาน ก็ Epic ก็โดนแบนแบบ เราก็ไม่เห็น Epic ทำรายได้จากฝั่ง iOS อีกนานนะครับ ก็คือ ตั้งแต่ที่มีปัญหาออกมาเนี่ย ก็แน่นอนว่าอุปกรณ์ใหม่ๆของ ทาง Apple iPad รุ่นใหม่ iPhone รุ่นใหม่ ไม่มีใครเล่น Fortnite ได้ ก็คือทุกคนก็มาเล่นในคอม หรือว่าคนที่เล่นได้ก็จะเป็น แท็บเล็ตฝั่ง Android นะครับ ทีนี้ เอ่อ มันก็มีหลายประเด็นที่เกิดขึ้นนะ จน จนล่าสุดนะครับ ก็คือ เอ่อ มันเหมือน เหมือนกับ คือ Epic อะแพ้ในหลายๆเรื่องนะครับ แต่ว่า เรื่องที่ Epic ชนะก็คือเรื่องที่บอกว่ามัน มันไม่ถึงขั้นที่จะต้องมานั่งแบนออกจาก store นะครับ สรุป ผมสรุปให้ฟังง่ายๆเลย เอา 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 feeling เนี่ยนะ ก็คือ Apple แพ้ในเรื่องที่แบนไอ้ Fortnite ออกจาก store ซึ่ง จริงๆคือมัน มันไม่ควรทำได้ขนาดนั้นนะครับ ก็ เหมือน เหมือนศาลจะตัดสินว่า Epic เนี่ย ชนะในส่วนนี้ แล้วก็ Epic ก็ควรที่จะได้ ได้เรียกว่าไง store ได้พื้นที่ในของ iOS Store เนี่ยกลับมา แล้วก็คนก็น่าจะเริ่มใช้ได้ในเร็ววันนะครับ แต่ว่าเหมือน เหมือน Apple เขาก็คือ Apple เนาะ เขาแบบ แพ้แล้วก็ไม่อยากจะแพ้ เขาก็ต้องหาท่า งัดอะไรขึ้นมาอีก ซึ่งสุดท้ายแล้ว ก็เจอ Epic ฟ้องอีกรอบหนึ่งว่า เออ ไม่ทำตามคำสั่งศาลอะไรอย่างงี้ก็เรียบร้อย สุดท้าย Apple ก็ต้องยอมให้ เอ่อ Epic เนี่ยกลับเข้า store ได้ ส่วนเรื่องแปะลิงก์เนี่ย ก็ดูเหมือนกำลังสู้กันอยู่ว่า แล้วมีประเด็นสูง มีความเป็นไปได้สูงว่าจะชนะนะครับ ว่าควรจะแปะลิงก์ได้ โทษที อ่ะทีนี้เนี่ย เอ่อพอมันเป็นอย่างเงี้ยผมที่ผมจะมาพูดทั้งหมดเนี่ยคืออะไรผมไม่ได้จะมาพูดถึงประเด็นของ Epic อย่างเดียวนะครับผมจะพูดถึงประเด็นว่าการที่ Epic เขามาบวกให้เขามาชนให้กับแนวหน้าของโลกอ่ะปัญหาเนี่ยผมพูดตรงว่าไม่ได้มีแค่ กับ Apple นะไม่ได้มีแค่กับ iOS เป็นกับ Android ด้วยก็คือก็อย่างที่ผมอ่านให้ฟังว่าเอ่อ Apple กับ Google Pay เนี่ยชาร์จเหมือนกันก็คือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถามว่าเยอะไหมผมว่าเยอะถึงถึงผมจะเป็นคนที่ทำงานในวงการนี้นะครับแต่ว่าเขาก็อ้างว่าระบบมันไม่ปลอดภัยอ่ะ เอออ๋อ ผมเสริม detail ให้นิดนึงที่ผมบอกว่า Apple แม่งไม่ทิ้งไลน์ก็คือ เขาอนุญาตให้ ไอ้ Fortnite เนี่ยกลับมาเปิดได้ใช่ไหม ใส่ลิงก์ไปเติมข้างนอกได้แต่ ไอ้ทุก transaction ที่เปิดจากลิงก์นั้นน่ะแม่งเก็บ ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ คือไม่เก็บ สามสิบ นะเก็บ ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ บอกว่าเป็นค่าดูแลความปลอดภัย อ่ะ Epic แม่งก็แบบมึงบ้าหรือเปล่า <laughs> ก็จัดไปอีกดอกอ่ะสุดท้าย Apple ก็แพ้นะครับอันนี้คือเพิ่งนึกออกก็เลยเสริมไปฟัง แต่ว่า ทั้งหมดทั้งมวลก็คือมันเป็นสัญญาณนะครับที่กำลังจะบอกเพราะว่าหลังจากเนี้ย เราจะได้เติมเกมอาจจะนะอาจจะ ได้เติมเกมกันในราคาที่ถูกลงนะครับจาก In-App เพราะว่า มันมีเรื่องประเด็นนี้ขึ้นมาเนาะแล้วก็ พอ ศาลสั่งให้ Apple อนุญาตเนี่ยผมเชื่อว่า Google ก็หนีไม่รอดนะครับคือทุกวันนี้เขาอาจจะนั่งเงียบๆจริงๆมันอาจจะมีประเด็นมันมีประเด็นอยู่ข้างหลังอยู่แล้วล่ะแต่ว่าผมเชื่อว่า พอ Fortnite ทำได้แบบเนี้ย Fortnite ไม่โดนแบนจาก store แล้ว Fortnite ได้กลับมา Fortnite ได้สามารถแปะลิงก์ได้แล้ว ก็คือ Fortnite แม่งแบบ กินหมดเลยนะครับตอนนี้มาแบบผู้ชนะแบบแท้จริงเลย แล้ว สิ่งคือเขา เป็นหัวหอกเปิดเรือให้ผมว่าหลังจากนี้เดี๋ยวจะมีหลายๆเกมที่จะพยายามทำตามก็คือ ใส่ลิงก์เข้ามาเติมเงินภายนอกเราอาจจะได้เติมเกมกันลำบากมากขึ้นนิดหน่อยแต่ราคาจะถูกลงเราจะไม่ต้องเติมแพงเวอร์เพราะว่าต้องมานั่งเสีย สามสิบเปอร์เซ็นต์ ให้กับผู้ให้บริการเซิร์ฟเวอร์เหมือนเมื่อก่อนนะครับผมเห็นด้วยที่เขาควรเก็บเพราะว่ามันเป็นเซิร์ฟเวอร์ของเขาเขาต้องกินต้องใช้แต่ว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับผมมันมันมากเกินไปหน่อย นะครับซึ่งเขาไม่ได้ทำอะไรเลย เนาะ service จ่ายตังค์ผมว่ากินชาร์จแค่แบบ โอ้โห สิบเปอร์เซ็นต์ นี่ยังยังหรูเลยอะ <laughs> ผมใช้คำว่าหรูไปนะเพราะว่าผมก็ทำในเรื่องของการเติมเงินเนาะผมรู้ว่าแต่ละ transaction อ่ะมันไม่ได้ชาร์จเบอร์ให้ถ้าได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ขนาดนี้ผมก็รวยเหมือนกันครับถึงผมจะเป็นพนักงานแต่ว่าบริษัทรวยผมก็ผมก็รวยขึ้นครับ <laughs> เออก็อ่ะมันมันก็จะเป็นประมาณนั้นไป นะครับก็แค่จะมาแชร์ให้ฟังว่าหลังจากนี้ โลกกำลังเปลี่ยนไปนะครับโลกการเติมเงินในเกมมือถือเพราะว่าถ้าเกิดว่า Fortnite ทำได้ เดี๋ยวค่ายเกมอื่นก็ทำ ก็คือทำลิงก์ไปจ่ายข้างนอกเรื่องนี้จริงๆมันเป็น เป็นสองแง่สองงามสำหรับไอ้นี่ด้วยนะของของตัวบริษัทที่ผมทำอยู่จริงๆคือผมอะ ออกมาแชร์เพราะว่าผมผมก็ ค่อนข้างสนใจเรื่องพวกนี้กันแล้วก็ติดตามกันอยู่นะครับเพราะว่าการที่เขาส่งมาเติมภายนอกได้มันแปลว่า ทางบริษัทที่ผมทำอยู่เขาก็มีโอกาสที่จะเป็น partner กับทางเกมโดยตรงแล้วก็อาจจะเข้าไปคุยว่าเฮ้ยคุณไม่ต้องทำระบบอะไรเลยนะแทนที่คุณจะเสีย สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยคุณมาจ่ายลิงก์กับเราเราอาจจะชาร์จคุณแค่แบบ สามเปอร์เซ็นต์ สองเปอร์เซ็นต์ ก็ว่าไปนะคือเขา happy อยู่แล้วถูกไหมเขาเสียถูกลงตั้งสิบเท่า <laughs> เออแล้วก็ไม่ต้องทำอะไรเพิ่มก็แค่แปะลิงก์มา user ก็มาเติม อันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับที่เราจะได้หลังจากนี้เราอาจจะได้เติมเกมไปในราคาที่ถูกลงเพราะเราไม่ต้องมานั่งเสียชาร์จเป็นการเติมที่เติมเข้าถึงผู้พัฒนาโดยตรงเลย เอ่อถ้าเป็นผู้พัฒนาที่เขาทำเว็บไซต์เองนะครับแต่ว่า ในโลกใบนี้มันไม่มีอะไรที่ฟรีทุกคนหมายถึงว่าผู้พัฒนา <coughs> ขายของหนึ่งร้อยบาทเขาไม่มีทางได้หนึ่งร้อยบาทอยู่แล้วถูกไหมถ้าเขามาทำ service เติมเกมของตัวเอง เขาต้องเสียถึงถึงบอกบอกว่า จะอาจจะบอกว่าเอ้ยผมทำบริษัทเติมเกมแล้วผมมานั่งขายบริษัทผมบอกไม่ใช่นะ คือต่อให้เขาไปทำเองอ่ะไปทำเรื่องของการต่อกับ payment channel เองไปต่อกับช่องทางการชำระเงินเองนะครับ สิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือเขาก็ต้องเสียค่า charge ค่า service charge อ่ะให้กับช่องทางการชำระเงินเหล่านั้นอยู่ดี นะครับจะมากจะน้อยก็เสียครับแต่ว่า เขาอาจจะเสียถูกกว่าที่จะถ้าเขาทำเองนะเขาอาจจะถูกกว่าที่จะมาใช้บริการของ service คล้ายๆแนวบริษัทผมที่ on top ขึ้นมานิดนึงนะครับแล้วก็ทำให้หมดเลยก็อันนี้เป็นแล้วแต่ความสะดวกสบายของกันและกันไป ก็ ลองลองช่วงนี้ลองติดติดตามดูนะครับว่าเหตุการณ์จะเป็นยังไงต่อส่วนตอนนี้ผมผมยินดีกับเรื่องนี้มากที่ ที่มันเกิดขึ้นนะครับ <coughs> ต่อให้ผมไม่ได้ทำอะไรอยู่ตรงนี้เลยนะผมก็รู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่ ผมเห็นใจผู้พัฒนาเนาะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ผมว่ามันแรงมากแล้วก็ เป็นคนที่เล่นเกมแล้วบางนานๆทีก็เติมครับแต่ก็รู้สึกว่ามันแพงไป ผมแต่ว่าคนสมัยนี้เติมเกมมือถือโดยที่แบบ ไม่ค่อยคิดอะไร แบบไม่ไม่คิดอะไรจริงๆแบบว่า แม้แต่ผมก็เป็นนะผมไม่รู้เหมือนกันทำไมสมัยก่อนเวลาผมเติมเกมคอม ทุกคนเชื่อว่าแบบ สองร้อยบาทนี่ผมคิดเยอะมากนะแต่เกมมือถือไอ้ที่มันเป็นแพ็กเกจแบบ <coughs> แพ็กเกจทำความรู้จักอะแพ็กเกจละลายพฤติกรรมแพ็กเกจโคตรคุ้มอะไรเงี้ยเติมเงินครั้งแรกอะ ร้อยสองร้อยนะผมก็รู้สึกว่าเฮ้ยแม่งไม่เยอะผมเติมได้แม่งคุ้มมากมันเอาความคุ้มมาล่อเนาะแต่ว่าเกมคอมอะไรพวกนี้มันมันไม่มี เอ่อพวก micro service ไมเอ่อแบบนั้นไม่ใช่ micro service microtransaction โทษที <coughs> มันไม่มี microtransaction เยอะแบบนั้นนะครับมันก็เลย เราเราเลยรู้สึกผมไม่รู้ว่าทุกคนเป็นหรือเปล่านะแต่ว่าลองมาคิดดูส่วนตัวนะผมเป็นเกมมือถือเนี่ยเติมจะรู้สึกว่าเติมง่ายกว่าการที่เล่นเกมผ่าน พี ซี นะครับทั้งนั้นที่ผมเป็นคนเล่น พี ซี เป็นหลักแต่กลับรู้สึกว่าพอมันเป็นเกมมือถือผมเติมง่ายมาก เออผมเล่นเกม เอ่อแนว โมบ้า เกมหนึ่งนะครับ ในมือถือชื่อว่า Mobile Legends ผมก็เติมแบบว่า <laughs> ซื้อ skin แพงๆโดยที่ เออ ก็ ก็ ก็เติมไป แต่ทั้งที่ตอนนี้ก็ไม่ได้เล่นแล้วนะ กลับไปเล่นเป็นนานๆที แต่แบบ ทุก คือพอมันคิดว่ามันจะเติมมันกลับไม่ได้คิดอะไรเยอะแยะ มันมาต่างกับเกมคอมที่ ผมเล่น Dota เนี่ย ผมจะเติมซื้อ skin เติมเปิดกล่องสักอันเนี่ย โอ้โห ผมคิดเยอะมาก <laughs> นี่คือสิ่งที่มันเป็นนะครับ ก็ พอ มันเป็นอย่างเงี้ย ผมคิดว่ามันน่าจะดีขึ้นเยอะ หมายถึงว่าคนที่เติมเกมก็อาจจะไม่ได้เติม อาจจะเติมถูกลง หรือ ก็ไม่แคร์อยู่แล้วนะครับ คนที่เป็นวาฬแม่งเติมแบบ ก็กูจะเติม <laughs> เขาก็อาจจะเติมเท่าเดิม หรือ หรือใครจะไปรู้ถ้าเกิดว่าเขาใช้เงินถูกลง เขาก็อาจจะเติมน้อยลงก็ได้ ผมว่าโดยรวมมันเป็นช่องทางนะครับ หรือว่าคนที่เคยอยากเติมแต่รู้สึกว่ามันแพงไป แล้วก็ไม่ได้เติมเกมสักที ถ้าวันนี้มันเริ่มลดลง เราเริ่มจับต้องได้ มันก็อาจจะเป็น หนึ่ง หนึ่งปมที่เราละลายออกมานะครับ เราได้ เติมสักที <laughs> เราได้ซื้ออะไรบ้าง เออ เราไม่ได้แบบเล่นโล้นตัวเปล่าบ้างอะไรก็ แล้วแต่คนนะครับ ก็วันนี้ก็มาแชร์ให้ฟังประมาณนี้ ก็ ประมาณนี้ครับ วันนี้สวัสดีครับทุกคน